สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
เดชครับ ดีใจมากเลยที่มีโอกาสมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับการสร้าง
ครับ
ไอ้ฮอร์โมนความสุข
ครับผม
ที่คุณอุดมเดชเป็นผู้นำทีมแล้วก็อยากสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในทีมนะครับ
ครับ
ตอนนี้ในมุมของไอ้ต่อมความสุขหรือฮอร์โมนความสุขที่ คุณอุดมเดชไปที่ไร่มาเนี่ย ได้ค้นพบไหมครับว่าไอ้ต่อมความสุขเนี่ยมันต้องมาคู่กับความสำเร็จในการเดินทางไปด้วยกันนะฮะ
ใช่ครับครับขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ครับ จริงๆก่อนจะไปถึงตรงนั้นผมขออนุญาตแชร์ นิดหนึ่งก็คือว่าทำไมถามว่าทำไมเราถึงไปที่ไร่
ครับ
นะครับตอนที่มาที่ไปก็คือ ผมมามองทีมบริหารผมเนี่ยนะครับ
ครับ
ดูว่าเอ๊ะเขาทำงานคือโฟกัสเรื่องงานหนักมาก
ครับ
นะครับแล้วผมเองก็เห็นภาพตรงนั้นว่า สุขภาพบางคนเนี่ย
อืม
ก็เริ่มมีปัญหา
ครับ
คำว่าสุขภาพนี่คือทั้งสุขภาพกาย และสุขภาพใจนะครับสุขภาพใจอย่าไปคิดอะไรไกลก็คือเขาเครียด
ฮะ อ๋อ
นะครับคือเขาเครียดเพราะฉะนั้นมันก็ส่งผล
ครับ
ต่องานและส่งผลต่อตัวเขา
ครับ อืม
นะครับผมก็มีแนวคิดว่า องค์กรเนี่ยในฐานะผมเป็นผู้บริหารเนี่ย
ครับ
ผมควรจะต้องช่วยเขา
อืมฮะ
นะครับไม่ใช่ช่วยแต่ให้เขาประสบความสำเร็จในเรื่องงาน
ครับ
แต่ช่วยทำยังไงให้เขามีสุขภาพที่ดี
ครับ
ทั้งกายและใจ
ครับ
นะครับเพื่อที่จะ หนึ่งคือเขาก็จะได้มีสุขภาพดีแล้วสองก็คือเขาก็จะได้ทำงาน ได้อย่างมีความสุขมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ทำงานได้อย่าง sustain มากขึ้น
อืมฮะ
นะครับ ก็นั่นคือที่มาที่ผมเริ่มมองหาว่า เอ๊ะมีวิธีไหนที่จะช่วยได้
ครับ
นะครับ ก็ได้ศึกษาหาข้อมูลอยู่ระดับหนึ่งแล้วเผอิญวันนั้นไปฟังอาจารย์พูด จริงๆผมต้องบอกว่าผมก็เคยอ่านหนังสืออาจารย์มาบ้าง
ครับ
เคยดูคลิปอาจารย์มาบ้าง
อ่าฮะ
ก็นานมาแล้วนะครับ
ฮะ
ก็วันนั้นพอไปเจอก็คิดว่า น่าสนใจแนวคิดของอาจารย์และทีมงานนะครับเพราะโดยส่วนตัวเนี่ย ผมก็ให้พนักงานไปเข้าเซสชั่นอบรมหรือมีโค้ชมีอะไรมา แต่ผมว่า Impact มันยังไม่มากเท่ากับให้เขาไป feel
เอาไปสัมผัสเอง
ไปสัมผัสเอง แล้วก็ได้รับประสบการณ์เอง
ครับ
นะครับผมก็เลยคิดว่าอ้าว ก็เลยเป็นที่มาว่าเราลองไปที่ไร่ใจยิ้มกัน
ครับ
นะครับก่อนไปถามบอกว่าผมเคยไปเปล่าผมก็ไม่เคยไป
ฮะ
ผมก็ถ้าพูดตรงๆก็คือผมก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะผลลัพธ์เอาคำมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่พอไปถึง ระหว่างทางไปต้องเล่าระหว่างทางไปผมก็นั่งรถตู้ไปกับทีมงาน พอมันไปไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วก็หลายคนเนี่ยเนื่องจากงานยุ่งนะฮะ คือทางทีม HR ที่เขาจัดอีเวนต์เนี่ยเขาก็ส่งข้อมูลมาเป็นระยะระยะว่ามันจะเป็นยังไงเราจะไปไหนกัน agenda แต่ด้วยงานยุ่งเนี่ย ผู้บริหารหลายคนไม่มีเวลาอ่าน
อ๋อฮะ
มาอ่านเอาไอ้วันก่อนหน้าเหมือนผมเหมือนกัน
ครับ
ผมรู้มากกว่าเขาแต่ว่าทีมผู้บริหารผมหลายๆคนไม่มีเวลาอ่านพออ่านปุ๊บ เขาก็เกิด question ว่าโอ้มันต้องเตรียมอะไรเยอะแยะอันขนาดนี้เลย
ฮะ
จะพาเขาไปทำอะไรกันหรอใช่ไหมฮะแล้วพอนั่งรถไปกลับมาที่ตอนนั่งรถไปด้วยกัน
ฮะ
ก็หลังจากแวะออกจากกรุงเทพแล้วแวะปั๊มทานอาหารเสร็จคราวนี้มันก็เริ่มไปไกลเรื่อยๆทางมันก็เริ่มเข้าไปสู่อะไรที่นอกเมืองเรื่อยๆก็เริ่มมีคนพูดแซวว่า นี่เราจะไปทำอะไรกัน
จะมาทำอะไรกันเนี่ยฮะ
ใช่ไหมครับแล้วทางเข้าไร่ก็ไม่ได้ลาดยาง
ครับ
ก็ทุกคนก็เริ่ม question
ฮะ
นะครับพอลงไปสักพักนะครับก็เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องจากผมไปด้วย
ครับ
ก็เลยต้องไปด้วยกันแล้วทุกคนก็ไปผจญภัยพร้อมกัน พอผ่านไปครึ่งวัน
เออ
นะครับ ก็ feedback ก็เริ่มมานะครับว่าเขารู้สึก
ครับ
หนึ่งเขารู้สึกว่า โล่ง
อืมฮะ
คือหัวโล่ง
ฮะฮะ
นะครับหัวมันโล่งเพราะว่า มันไม่ต้องไป เขาเรียกอะไร connect กับโลกภายนอกเท่าไหร่
ครับ
นะครับสองคือเขารู้สึกว่ามันได้สัมผัสธรรมชาติ
ครับ
เป็นวิธีการเรียนรู้อีกแบบหนึ่ง
ครับ
นะครับ แล้วยิ่งผ่านวันแรกไป feedback มันก็ดีขึ้นกว่าเดิมอีก
อืม
ดีขึ้นกว่าเดิมหมายความว่า มันเป็นการเรียนรู้แบบใหม่ เริ่มมีคนมาถามนะครับผมหรือ ทางทีม HR ที่จัดงานขึ้นมาว่า เอ๊ะเราไปหาไร่ใจยิ้มเจอได้ยังไง
อืมฮะ
นะครับนั่นผมโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรมากผมก็คิดว่า มันเป็นเรื่องดี
ครับ
มัน feedback ที่ดีนะครับเขาถามแบบนี้แสดงว่า
ครับ
feedback มันดี
ฮะฮะ
นะครับแล้วก็หลายคนกลับมาก็ เริ่มมามี feedback ที่ทาง HR ได้รับก็คือ เอ๊ะเราน่าจะมี session คล้ายๆกันแบบนี้ให้ผู้บริหารระดับกลาง
อืมฮะ
เขาแสดงว่าเขาประทับใจ
ครับ
ครับ
แล้วอย่างตอนนั้นที่ผมเห็นที่ตอนที่คุณอุดมเดชไป ทำ connect กับพื้นดินนะครับ
ครับ
ไปนอนกับป่าไผ่เลยเนี่ย ตรงนั้นมันให้ความรู้สึกเติมเต็มฮอร์โมนอะไรบ้างฮะเห็นตอนนั้นเห็น คุณอุดมเดชแชร์ย้อนยุคกลับไปถึงช่วงเด็กๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับคืออย่างที่ทางทีมงานอาจารย์และทีมงาน ได้ชวนให้เราคิดนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่ประสาทสัมผัสของเรา
ไปอาป่าไปฮะอายตนะทั้งห้าใช่ไหม
อายตนะทั้งห้าอะไรเนี่ย มันก็ทำให้เรามานั่งคิด ระหว่างที่เรานอนไปเนี่ยเราก็คิด ว่าเราเสียงเราได้ยินอะไร จมูกเราได้กลิ่นอะไรกายเราสัมผัสอะไรต่างๆเนี่ย คือ โดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่จดจำกลิ่น
อืมฮะ
เป็นหลักแล้วมันก็มีกลิ่นอะไรบางอย่างที่ ทำให้เรานึกไปถึงอดีตของเรานะครับมันเป็นกลิ่นคล้ายๆกัน
ครับ อืมเป็นช่วงเด็กๆเลยใช่ไหม
เป็นช่วงเด็กๆเลยนะครับที่พอดีผมเป็นคนบ้านนอกอยู่ต่างจังหวัด
ครับ ครับ
นะครับผมก็เล่นคุกคีกับไอ้พวกนี้อยู่ปีนเขาอะไรตอนเด็กๆพอสมควรมันก็เลยทำให้เราคิดถึงตอนเด็กๆนะครับแล้วก็
อืม
ด้วยเสียงด้วยบรรยากาศด้วยอะไรต่างๆมันก็เลยทำให้เรารู้สึก เขาเรียกว่าอะไร integrate ตัวเราเข้ากับธรรมชาติ
อืมฮะ
มากขึ้น
ครับ
ครับประมาณนั้นครับ
แสดงว่าตอนเด็กๆเนี่ยเรา integrate อยู่แล้วแต่พอโตขึ้นมาเราค่อยๆถอยห่างแล้วนะ
ครับ ใช่ครับคือจากตอนเด็กที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย พอเข้ามาเรียนในกรุงเทพแล้วก็ทำงานเนี่ย มันเหมือนกับ มันเปลี่ยนโลกไปเลยครับ
อืมฮะ
มันไม่มีเวลา หรือไม่มีสถานที่ พอที่จะให้เราไป รื้อฟื้นไอ้สิ่งเหล่านั้นนะครับอาจจะเป็นเรื่องของงาน
ครับ ครับ
ที่ผมว่าเป็นมนุษย์ จำนวนมากก็คือพอเรียนก็ต้องมุ่งมั่นทำให้ดีที่สุดพอทำงานก็ทำให้ดีที่สุดมันเลยใช้เวลาส่วนใหญ่ของเราเนี่ย
ครับ
ไปกับเรื่องการเรียนและการทำงาน
อืม
โดยที่ถามบอกว่ากรุงเทพมีสถานที่แบบนี้ที่พอจะให้เราไปอาบป่าอะไรไหมก็มีบ้างมีสวนสาธารณะมีอะไรได้มากขึ้นแต่เรา ไม่มีอะไรที่มาชวนเราคิด
อืมครับ
ให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันมีอีกด้านหนึ่งนะ
ครับ
มันมีเรื่องเหล่านี้ที่เราเคยทำมานานละแต่เราไม่ได้ทำมันเลย
ครับ
ในตลอดหลายๆปี นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ
แล้วเห็นที่หลังจากกลับมาแล้วที่มีโอกาสคุยกับทาง HR เนี่ยแล้วคุณโดยมองว่าไอ้การสร้างไอ้ well-being hormone ให้กับทีมงานเนี่ย เพื่อทำให้เขาเติมเต็มพลังชีวิตเนี่ยน่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมว่าสำคัญมากจากสิ่งที่ผมเรียนรู้ด้วยตัวเองเหมือนกัน นะครับต้องบอกว่าเมื่อก่อนผมก็เป็นคนทำงานใช้เวลาทำงานเยอะ
อ๋อฮะ
นะครับผมแชร์กับทีมงานว่า ผมทำงาน2กะ
ครับ
นะครับเพราะว่าผมเริ่มตั้งแต่เช้ามืดเลย
อืม
หมายถึงตั้งแต่ก่อน 6-7 โมงเช้าจนกระทั่งถึง 2-3 ทุ่มเป็นระยะเวลานานๆซึ่ง ในช่วงสั้นๆเนี่ยมันทำได้
ครับ
นะครับแต่เผอิญผมมาราธอนพอสมควรทำแบบนั้นหลายปี
อืม
จนกระทั่งเมื่อไม่กี่ปีมาเนี้ย ด้วยปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่ เราก็พัฒนาทักษะในการบริหารจัดการและทักษะในการบริหารเวลา
ครับ
แล้วก็มีทีมงานที่ดี
อืม
นะครับมันหมายความว่าผมเลยโชคดีที่ สามารถใช้เวลาในการทำงานลดลงได้
อืมฮะ
มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกกลับมาใส่ใจตัวเองประกอบกับร่างกาย
ครับ อืม
นะครับที่ อาจจะเกิดอาการก่อนวัย
อ่าฮะ
ก็คือมีปวดเมื่อยมีการเจ็บปวด
ออฟฟิศซิมดอมทั้งหลายใช่ไหม
อะไรต่างๆนะครับซึ่ง มันก็เกิดก่อนวัยอันควร
ครับ
ก็เลยประกอบกับผมเริ่มมีเวลาผมก็เลยต้องหันมาดูแลตัวเองบ้าง
อืม ครับ
นะครับแล้วมันก็รู้สึกว่า เฮ้ยเราก็สามารถทำงานได้เท่ากับหรือดีกว่าเดิม
อืม
โดยที่ใช้เวลาน้อยลง
ครับ
แถม สุขภาพเราดีขึ้น
ครับ
และต้องบอกต้องแชร์ว่าสดๆร้อนๆเลยคือเมื่อเช้า ก่อนจะคุยกับอาจารย์เมื่อเช้าผมไปโรงพยาบาลมา
อ่าฮะ
นัดคุณหมอ ตามเวลาปกตินะครับผมมีกรรมพันธุ์เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ
ครับ อืม
ก็ หาคุณหมอท่านนี้มา10กว่าปีละ
ครับ
นะครับวันนี้ถึงรอบที่หลาย 2-3 ปีแกก็จะจับผมเทสใหญ่เมื่อเช้าไปวิ่งสายพานเลย
อ๋อเหรอฮะฮะ
นะครับ แล้วผมก็ลุ้นอยู่นะครับเพราะว่าช่วง 2-3 วันนี้ก็ขับรถไปต่างจังหวัดด้วยกลัวว่าอดนอนบ้างอะไรบ้างแต่แกบอกว่า หัวใจของคุณเนี่ยดีกว่าเมื่อหลายปีที่แล้ว
โอ้เยี่ยมเลย
นั่นเป็นข่าวดีที่ผมรู้สึกว่าโอ้เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
ครับ
วันนี้ก็รู้สึก ร่างกายเราดีขึ้นจริงๆจากการเทสไม่ได้จากความรู้สึกอย่างเดียว
ครับ
นะครับนั่นคือเหตุผลผมก็แชร์กับคุณหมอว่า คือแกทราบว่าผมเป็นคนนอนน้อยตั้งแต่ผมเจอแกครั้งแรก10กว่าปีที่แล้ว
ครับ
ผมเป็นมนุษย์ที่นอน4ชั่วโมงพอ
อืมฮะ
นะฮะเพราะผมคิดว่า2ชั่วโมงสุดท้ายกว่าเราจะตื่นมันก็6ชั่วโมงมันก็ไม่ได้หลับจริงๆ
ครับ
ผมก็เลย4ชั่วโมงเมื่อก่อนผมนอน4ชั่วโมงผมไม่รู้สึกง่วงไม่อะไร แต่
อืม
ผมก็บอกแกยังถามผมอยู่เลยว่า คุณนอนน้อยมาเนี่ยนานมากเลยอะ Amazing มากคุณเป็นอย่างนี้ได้ผมบอกว่าจริงๆผมนอนมากขึ้นเลยครับ
อ๋อ
เพ <laughs> ราะว่าหลายปีประมาณเกือบ2ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมนอนประมาณ6ชั่วโมง
อ๋อฮะ
ถึง 7ชั่วโมง
ครับ
ซึ่งสำหรับผมถือว่า มากละ
อ๋อฮะฮะ
ซึ่งผมก็ happy
แต่เช้าเช้าก็มา
ครับ
จ็อกกิ้ง5 กิโลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับพอไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไป เวลา demand จากนอกจากเรื่องงานลดลง ไม่ใช่ demand เรื่อง workload มันลดลงนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกคือมีทีมที่ดีมีการบริหารจัดการที่ดีเนี่ยมันทำให้เรามีเวลามากขึ้น
ครับ
ครอบครัวเองนะครับเมื่อก่อนผมต้องไปส่งลูกพอลูกโตก็ไม่ต้องไปส่งลูกไปเรียนหนังสือก็มีเวลาตอนเช้าว่าง
ครับ
ก็เอาเวลาตรงนี้ฮะที่เมื่อก่อนไม่คิดว่ามันจะทำได้
อืม
ว่าคุณสามารถไปออกกำลังกายก่อนมาทำงานได้ผมอาจจะโชคดีอย่างหนึ่งก็คือบ้านผมอยู่ไม่ไกลจากออฟฟิศ
อ่า อ่าฮะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ตื่นเช้ามาเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
ในการที่จะจ็อกกิ้ง
อืมฮะ
รอบๆบ้านรอบๆคลองแสนแสบ
ครับ
ครับ
จริงๆสังเกตดูว่าพอคุณอุดมเดชเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ย ผมเห็นว่าคุณอุดมเดชอยากจะสร้างสิ่งเหล่านี้กลับไปที่องค์กรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือ
แล้วก็ไม่ใช่ well-being เฉยๆแต่ตอนนี้คุณอุดมเดชกำลังมองถึงการ integrate กับคำว่า sustainability ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับฮะ
ใช่ครับ คือจริงๆมันมีสองส่วนครับอาจารย์ คือหนึ่งคือผมก็อยากให้ทีมงานผมเนี่ย มีความสุข
อืมฮะ
ในการทำงาน
ครับ
นะครับไอ้คำว่ามีความสุขในการทำงานเนี่ยนอกจากเขา ได้งานได้ทำงานที่เขาชอบ ได้ผลตอบแทนที่เขาพึงใจ
ครับ
คือร่างกายและจิตใจเขาก็แข็งแรง
อืมฮะ
นะครับ อันนี้ก็จะมีความสุข
ครับ
นะครับ แล้วเขาก็สามารถที่จะมีเวลา ส่วนตัวเพื่อใช้ดูแลตัวเองและครอบครัว
ครับ
นะครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนเป็นอย่างนี้
อืม
นะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งสองก็คือ passion
ครับ
นะครับของผมเองก็เหมือนกันว่า ผมอาจจะอยู่ในองค์กรที่ มีโอกาสที่จะ contribute
อืม
บางอย่างให้กับชุมชนให้กับประเทศได้
ครับ
นะครับ จากองค์ความรู้จากบริการบางอย่างที่บริษัทมีนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่คิดว่าเราน่าจะทำอะไรที่คืนสู่กับประเทศ
ครับ
เท่าที่เราสามารถที่จะมีโอกาสทำได้ครับ นั่นเป็น passion
แสดงว่าในทีมออกกำลังกันอาจจะเปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็นคาร์บอนไปช่วยผืนป่าให้มากขึ้นในเมืองไทย
ใช่ครับนั่นก็เป็นแนวคิดอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งอย่างที่ได้คุยปรึกษากับอาจารย์และทีมก็คือว่ามันก็จะมีสองคำ
ครับ
นะครับ ก็คือ well-being แล้วก็
ครับ
sustainable
ครับ
นะครับ คือทั้งตัวเรา
อ่า
และทั้งโลก
คือทั้งรักเรารักโลกไปด้วยในเวลาเดียวกัน
ทั้งรักเราและรักโลกไปในเวลาเดียวกัน
ครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะฮะคุณดลเดชมากเลยนะครับที่มาแชร์เรื่องราวดีๆตรงนี้ให้กับ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับ ครับ ยินดีครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับ